เฮ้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  ได้ยินเสียงดังปึมปึมใจก็หึงจากมันแรง สวัสดีค่ะ สวัสดีสุภาพสุคนพ่อแม่พี่น้องปังป่าย ใจว่ากันจักว่าแอวคอยเป็นอย่าง เป็นคนไทยค่ะ บ่อยค่ะ ลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงหลัง หลังปัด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  ลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอนมันลังสวัสดี สวัสดีทั่วโลก สบายดีสปป.ลาวสบายดีพ่อแม่พี่น้อง จะดางจะชูเรา จะเตียนเท่า ใจไปไป เข้ามาแล้วบักบานก่อนค่ะทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เบิ่งเจ้าของย่ำใดก็โอ๊ย คืองามคืองาม คืองามคือสวยอย่างกระดกกระเดีย เมื่อก่อนก็ไม่ได้สวยขนาดนี้ดอกสิบอกให้ มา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  ได้ยินเสียงดังปึ๊บปึ๊บใจก็หึงจากมันแรง
อาการเป็นจังอยาก
เสียงคนแต่งเป็นเอาเอา
แล้วเรา
สวัสดีทั่วโลกค่ะสวัสดีค่ะ
บอก
เข้าใจคือกันว่าแอวเคยเป็นอย่าง
หรือว่า
เป็นคนที่ตัง
ย้อน
วางไว้ต่ำนะเสียบอง
แอว
ลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงหลัง หลังปัดวันนี้ก็จะมาลุคเซ็กซี่นะลุคเซ็กซี่ลุคเซ็กซี่ แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงหลัง หลังปัดปัดปัด ไปหาหมอ มีมาหมอยาแก้เส้นเดาเดาเดา จะทุเรา จะเตือนปัง
เดา
เตือนเสียงเพลงมาค่ะทุกคนมาค่ะ
เพลงจังหวะโดน
หัวใจ
ต้อง
สั่นไฟ แต่ ปัดลันปัดลันปัดสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทั่วโลกแล้วก็สบายดีสปป.ลาวแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะประเทศลาวเนาะก็วันนี้ก็มาพบกันกับครูปาเสกได้ดังเจนึกในเดย์2สั่งจิตพิชิตความมั่งคั่ง ที่มากับ21วันของครูสิตาแบ่งปันเลยครูปาเสกได้ดังใจนึกในเองเนาะวันนี้ก็ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่รู้จักก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะคือแบบว่า ชื่อนะคะชื่อจริงก็ชื่อณัฐิยาทองมีชื่อเล่นชื่อป่ามาแต่งตั้งตัวเองเป็นครูป่าเสกได้ดังใจนึกเพราะว่า เมื่อเรามาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกับครูสิตาและเราก็รู้สึกว่าชื่อนี้มันโอเคอะไรประมาณนี้ธรรมดาก็ชื่อป่าเนาะแต่ว่าชื่อครูป่าเสกได้ดังใจนึกเหมือนตัวเราอยากรู้สึกว่า เราอยากเสกอะไรเราก็เสกได้นึกแล้วเสกนึกแล้วเสกเรารู้สึกแบบนี้เราก็ตั้งเอาเองเลยเพราะว่าชีวิตเป็นของเราเนาะเข้าใจ บางคนว่าเป็นไผ่มาใส่ซื้อคือเป็นครูบาอาจารย์บ่ได้เป็นครูบาอาจารย์เนาะนะจุดนี้ก็คือ เป็นคนธรรมดาแต่ว่า มาแบบว่ามีความรู้สึกว่าอยาก ชื่อนี้ก็ตั้งเอาเพราะว่าเราไม่ได้ออกมาสอนใครแต่เราออกมาแบ่งปันในสิ่งที่เราได้และเราตื่นรู้กับการเรียนรู้คลิปมหากาพย์21วันของครูสิตาทำให้ ครูป่ามีชีวิตใหม่ที่ยังไม่ตายก็มีความสุขมากมายบ้าบออะไรประมาณนี้แบบว่าเมื่อก่อนในอดีตก็จะเป็นคนว่าคิดมากคิดลบคิดนู่นคิดนี่แบบว่า คิดมากมายในด้านลบแต่พอเรารู้จักครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ผู้หญิงคนนี้มาเปลี่ยนแปลงชีวิตครูป่าด้วยการที่ดูคลิปมหากาพย์21วันของครูสิตาแล้วก็เลยทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีเปลี่ยนแปลงตัวเองมากยิ่งขึ้นดูหน้าตาดูหน้าตาสวยตั้งจากภายในสู่ภายนอกเพราะเราได้เปลี่ยนแปลงวิธีคิดในชีวิตของเราแล้วแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนคำพูดหรือว่าใส่โปรแกรมใหม่ในวันแรกก็เคลียร์จิตปรับโปรแกรมใหม่วันแรกคลิปมหากาพย์21วันของครูสิตาเนี่ยทำให้ครูปามีชีวิตใหม่ทันทีก็เลยอยากเอาออกมาแบ่งปันในเวอร์ชันแบบว่า ของครูปาเอง <laughs> ตอนนี้กดไลค์กดแชร์ตัวเองไปก่อนนะแบบว่าเว้าแล้วเพลินเว้าแล้วมันเว้าแล้วแบบโอ้ยอยากบอกอยากบอกอะไรประมาณนั้น อยากบอก ตื่นเต้นอะไรประมาณนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอยากบอกอยากบอกอ๋อโอ้โหซุปตาชัดๆเลย <laughs> ซุปตาซุปตามีคนติดตามอะไรประมาณนี้อยู่ช่องทางไหนของโซเชียลก็มีแต่คนติดตามเราอะไรประมาณนั้นเพราะเราเป็นคนสวยเนาะ ตอนนี้ก็ เอ้ากล้องนี่มันจะเบิ่งอาจจะบ่สวยเด้ แต่ว่าสงสัยมันขิดตัวเซ็ตไปรวดเสียเฮาก็มีเนาะบ่เป็นหยัง <laughs> ก้นสวยตาหักตาออตาแอะก้นงามเฮ็ดจังใดก็งามทำยังไงก็สวยประมาณนี้ไปบอกบอกเอง ใครบอกบอกเองตอนนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ตัวเองไปก่อนไปกลุ่มแล้วก็ไปที่หน้า Facebook ของตัวเองก่อนเนาะในการที่เราจะแบ่งปันในวันนี้ เพราะวันนี้เป็นวันที่2ของครูปา จะไป หาหมอ ซื้อขายอาหารสุขภาพแรป ตอนนี้กดไลค์กดแชร์ตัวเองก่อนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสิ่งที่เราจะเป็นก็คือ เราต้องเป็นคนเป็นนักที่เรียนรู้แล้วก็แบ่งปันหรือว่ารับผิดชอบตัวเองก็คือแชร์ตัวเองไปก่อน กดไลค์กดแชร์ตัวเองไปก่อน ไปฮอดประเทศลาวโลดเพราะว่า คนลาวจะได้รู้ว่ายังมีคนลาวเหมือนเราคนหนึ่งที่มีชีวิตที่ดี เดี๋ยวจะแชร์แล้วใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะคะเข้ามาแล้วทักทายได้เนาะหนิดหนมหนิดหนมกันเข้าไว้สนิทสนมกันเข้าไว้เนาะ ประมาณนั้น เดี๋ยวว่าจะงงๆไม่ว่าใครอะไรไม่รู้อะไรประมาณนี้ก็ รู้จักกันเข้าไว้เนาะ เดี๋ยว จะไป วันนี้ก็มาไหน สั่งจิตพิชิตความมั่งคั่งมหากาพย์21 วันของกุสิตาในเดย์2นะจ๊ะทุกคนแล้วก็แบ่งปันโดยกูป่าเสกได้ดังใจในวันนี้ก็มาเข้าเนื้อหาก่อนจะเข้าเนื้อหา เอาขอเอาเพลงอีก เราจะฟังเพลงไปด้วย เราจะแบ่งปันแบบว่าเวอร์ซันแบบว่าเวอร์ซันไหนเวอร์ซันไหนเวอร์ซันแบบว่า ต้องมีความสุขในการแบ่งปันต้องมีความสุขในการแบ่งปัน วันนี้วันที่2เอาผู้ใดโทรมาพี่น้อง ใช่ก็หึงกลับมาแล้ววันนี้วันที่2สั่งจิตพิชิตความมั่งคั่ง สิ่งหนึ่งเมื่อวานนี้แบ่งปันในวันแรกเคลียร์จิตปรับโปรแกรมใหม่ให้ตัวเราเนาะก็แบบว่า เมื่อวานนี้ให้เราไปขอโทษตัวเองแล้วขอบคุณตัวเองเกิน17อย่างเมื่อวานนี้อาจจะเว้าบกครบเพราะว่าตื่นเต้นแต่วันนี้ก็จะมาย้ำว่าวันที่1ให้เราขอบคุณขอโทษขอบคุณบอกรักตัวเองเกิน17อย่างอย่างกูปาก็จะขอบคุณตั้งแต่หัวลงมาฮอดเท้าขอบคุณไปเลยในสิ่งที่เรารู้สึกอยากขอบคุณขอโทษเขาแล้วก็ทำไปเลย วันที่2นี้ก็ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง เวอร์สั้นใหม่ของกูสิตา เราจะออกมาเวอร์สั้นใหม่ วันที่2นี้ สั่งจิต <laughs> ที่ชี้ความมั่งคั่งให้เราแบบว่า ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เรามองเห็นตื่นเช้ามาให้เรารู้สึกขอบคุณไปเลย ขอบคุณอย่างกูปาก็จะขอบคุณตั้งแต่อากาศ ดินฟ้าท้องฟ้าดิน ถนนหนทางบ้านรถ ขอบคุณไปเลย เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ว่าต้องขอบคุณแต่พอเราได้มาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดกับคุณติตาแล้วเราก็เลยมาเป็นคนแบบว่ารู้จักสำนึกรู้คุณในสิ่งของที่เรามี ข้าวอาหารน้ำที่เรากินเราก็ต้องขอบคุณ วันที่2นี้เราต้องขอบคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามองเห็น เราจะเต้นไปด้วยแล้วก็แบ่งปันไปด้วย เริ่มเต้นไปเต้นไปแล้วก็มันวนเนาะ ตึงตึง วันที่2ให้ขอบคุณแม้แต่เวลาเราขับรถไปไหนแล้วก็ขอบคุณรถของเราเพราะว่ารถของเรานำพาเราไปสู่จุดหมายด้วยความปลอดภัยอย่างกูปาก็จะพูดกับรถว่าขอบคุณนะรถมั่งคั่งรถร่ำรวยก็พูดไปในสิ่งที่ดีที่นำพาแม่ไปถึง บ้านแคล้วคลาดปลอดภัยก็จะพูดอย่างนี้กับรถตลอดแล้วก็ เวลาขี่รถไปก็ขอบคุณถนนนะที่โล่งโปร่งทำให้ขับรถสบาย แล้วก็เวลาเราขับเพลินไปเราก็เห็นต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ขอบคุณเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่ขอบคุณมันรู้สึกทำให้ใจเราแบบ ใจฟูแล้วเรามีชีวิตที่ดีมีความสุขเราก็ มีความรู้สึกว่า เรามีความรู้สึกที่ดีในการที่เราขอบคุณ คนขอบคุณอย่างครูปาก็จะขอบคุณสินค้าขอบคุณคนขอบคุณลูกค้าขอบคุณเงินขอบคุณบ้าน และที่สำคัญที่เรียนเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้มาขอบคุณอะไรในชีวิตเราไม่เคยขอบคุณสิ่งที่เรามองเห็นเพราะว่าเราไม่ได้เรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาเมื่อเรารู้จักครูสิตาครูก็เลยมา สอนเราในมหากาพย์21วัน ในเดย์2ให้เราขอบคุณทุกสรรพสิ่งแล้วก็ขอบคุณห้องนอนของเราเมื่อก่อนนอนก็นอนไปไม่ได้รู้สึกจะขอบคุณอะไรที่นอนก็ไม่รู้เนาะคนมันไม่รู้ไงแต่พอเรารู้แล้วว่า ตัวเราเนี่ยเพราะครูสอนเราว่า ให้เราขอบคุณที่นอนเราก็ เริ่มขอบคุณที่นอน เริ่มขอบคุณที่นอนเราก็ขอบคุณที่นอนขอบคุณหมอนขอบคุณผ้าห่ม ขอบคุณห้องนอนขอบคุณบ้านขอบคุณห้องน้ำขอบคุณแสงไฟ เราขอบคุณทุกอย่างที่มันรู้สึกว่าให้เรามีความสุขอะ เพราะว่าเราขอบคุณแล้วเรามีความสุข เราขอบคุณที่เราโชคดีที่เรายังมีหมอนมุ้งที่ ขอบคุณพัดลมทำให้เราเย็นสบายเราขอบคุณแล้วเราก็พูดไปในสิ่งที่แบบว่าเขาทำให้เรามีความสุขเนาะในวันที่2นี้ก็ให้เราไปฝึกกันขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เรามองเห็นแล้วก็ห้องนอนของเราบ้านเราก็ขอบคุณแล้วก็ อย่างครูปาก็จะขอบคุณสินค้าขอบคุณเงินในกระเป๋าขอบคุณเงินในบัญชี ถึงตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นแต่เมื่อหน้าใครจะไปรู้ว่าเงินทองเราจะเกิดขึ้น เยอะมากมายก็เกิดขึ้นจากการที่เราขอบคุณ เสมือนกับการได้มาแล้ว ขอบคุณในสิ่งที่เราปรารถนาเราก็ขอบคุณออกไปล่วงหน้าก่อนก็ได้เพราะว่าอย่างครูปาก็ทำเนาะเพราะว่าฝึกแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอินฟินเวอร์อะไรประมาณนี้เนาะในวันที่2เนี่ยก็ อย่าลืมไปหัดพูดขอบคุณในสิ่งที่มองเห็น แม้แต่ผู้คน คนเอาของมาให้เราเราก็ต้องขอบคุณเขาหรือว่าแม้แต่เป็นของเรื่องเล็กน้อยก็ให้เราพูดขอบคุณเนาะ เห็นครูเคยสอนว่าเห็นเงิน1 บาทเราก็ต้องขอบคุณอย่างครูปาเห็นเงิน1 บาทดีใจว่า100 ล้านเพราะว่า ครูบอกว่าจักรวาลไม่รู้หรอกว่า100 ล้านมากบาทหนึ่ง2 บาทอะไรมากแต่ว่ารู้สึกแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราชอบเราตื่นเต้นเราอยากได้ก็จะจัดให้เราเองแต่ตอนไหนเมื่อใดก็เมื่อนั้นไม่ได้คาดหวังแต่สิ่งที่ออกมาให้ก็คือ ตัวเองทำได้ผลลัพธ์ทำแล้วมีความสุขทำแล้ว ทำให้ชีวิตดีขึ้นก็เลยออกมาแบ่งปันใน มหากาพย์21 วันของคุณติตา เวอร์ชันกุปาเสกได้ดังใจนึก วันนี้อย่าลืมไปลองฝึกดูนะคะคำว่าขอบคุณทุกสรรพสิ่งและห้องนอนของเราให้มันเกิน17อย่างแต่รู้สึกว่าถ้าเราพูดไปพูดไปพูดไปแล้วมันจะเกินอยู่แล้วเมื่อเราขอบคุณเสร็จก็ให้เรามาใส่โปรแกรมให้เรามาใส่โปรแกรมให้กับตัวเราครูสิตาบอกว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนอยากเป็นคนยังไงให้เราขอบคุณใส่โปรแกรมให้กับตัวเองก่อนนอนเนาะแล้วก็ขอบคุณตัวเองเช้าแล้วก่อนนอนทุกๆวันของเราเนาะตั้งแต่รู้จักครูสิตามาก็ พูดขอบคุณเช้าแล้วก่อนนอนทุกวันไม่เคยว่าไม่ขอบคุณนะก็ทำมาตลอด แล้วก็ อยากออกมาแบ่งปันในแบบเวอร์ชันของเราเนาะเวอร์ชันของเราเองประมาณนี้แล้วก็ อย่างกูปาก็จะบอกว่า ก็จะบอกตัวเองว่า ปลาสวยและรวยที่สุดใครบอกเอง <laughs> ปลาสวยและรวยที่สุด ปลาโคตรสวยปลาโคตรรวยเราก็พูดในสิ่งที่เราอยากได้ใช่ไหมล่ะเราอยากได้แบบไหนสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วก็ทักทายได้เนาะเพราะว่าไม่เห็นคอมเมนต์แต่เห็นเป็นลูกตาก็รู้สึกว่าเราก็คงจะมีคนแบบว่าคิดถึงเนาะประมาณนั้นก็ อาจใส่โปรแกรมให้กับตัวเองเมื่อเราพูดในการที่เราสำนึกรู้คุณจบก่อนเราจะนอนก็พูดในสิ่งที่เราอยากได้เนาะอย่างปาก็จะบอกว่า ปาเก่งสวยและรวยที่สุดปาซุปเปอร์สตาร์ชัดๆแบบเราอยากได้แบบไหนเราก็พูดเอาแล้วเราก็พูดทุกวันของเราเช้าตื่นมา ตื่นนอนมาก็พูด อย่างป่าเนี่ยก็จะพูดแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหน้าเด็กลงแล้วก็รู้สึกว่าสวยขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมการเปลี่ยนแปลงของเราในการที่เราขอบคุณร่างกายเรานะทุกๆวันแล้วก็ใส่โปรแกรมที่ดีๆให้กับตัวเราเนี่ยทำให้เราแบบว่า หน้าตาน่ารักหน้าตาสวยหน้าเด็กแล้วก็มีสุขภาพดีแล้วก็ลองไปทำดูเนาะแล้วก็ ถ้าอย่างครูปามาแบ่งปันแล้วคนยังไม่เข้าใจก็วันนี้แนะนำให้ไป ติดตามครูสิตา คลิปมหากาพย์21 วันอยู่ที่ YouTube นะกดเข้าไป มหากาพย์21 วันของครูสิตาดูวันละคลิปแล้วทำตามชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนภายใน 21 วัน ถ้าแบบว่าฟังครูปาไม่เข้าใจแบบว่าคืนนี้แบบว่าอาจจะไม่เข้ากันปันไหนแต่เนาะวันนี้ก็มาในเดย์2ก็จะไปแล้วขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปแล้วค่ะพรุ่งนี้มาใหม่ในเดย์3ไปแล้วสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ